มาเรียนแต่งหน้ากับพี่ดาด้าค่ะ มาเรียนแต่งหน้ากับพี่ดาด้าค่ะ สวยมากค่ะ
ถามสิฝีมือหนูเป็นยังไง
ฝีมือหนูเป็นยังไงบ้างคะ
คนไหนสวยกว่ากันสองคนนี้ อ่ะหันหน้าใกล้ๆกันหน่อยดิ ใกล้ๆกันหน่อยสิ อือหือ สวยทั้งคู่เลยแล้วใช้เครื่องสำอางของอะไรบ้างเนี่ย อือหือ
ของอาร์ติสตี้ค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
แต่งแล้วดูเป็นธรรมชาติ
ขอดูใกล้ๆนะใกล้ๆพูดหน่อยค่ะใกล้ๆสวยไหมคะถาม
หน้าหวานนะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ อ่ะแล้วคนนี้ล่ะ
สวยไหมคะ
สวยเลิศค่ะจำไม่ได้เลยถ้าทำผมหน่อยนะ ใส่ชุด ราตรีหน่อยนะโอ้ยอลังการแน่ๆเลย
อลังการ
โอเคแต่ต่อไปต้องแต่งให้ได้สวยกว่านี้นะ